ปากแดงเลยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
กิน
ทุก ที่
ที่
ทุก
ปั๊ม
สวัสดีค่ะ กินทุกที่ขี้ทุกปั๊มวันนี้นะคะ เรา พา family มาแถวย่านราชวัตรแถวนี้อยู่ตรงไหนนะคะ
อยู่ตรงใกล้ๆกับกรมสรรพสามิตค่ะ
ถนนอะไรนะ
ถนนราชวัตร
จอดรถหน้าร้านได้นะคะ ถ้าตำรวจไม่จับ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านนี้ค่ะซุปเปอร์แซ่บ ร้านนี้ก็ขายทุกอย่างเลยนะคะ ส้มตำอาหารอีสาน อาหารทะเลอะไรทุกอย่างมีหมด
อืม
วันนี้เมนูที่เราสั่งมานะคะ เบาๆค่ะ
แอน
ตำถาดนะคะ อันนี้เป็นตำถาดนะคะ แล้วนี้เป็น
ตำสามชั้นย่างค่ะ
ตำข้าวโพดค่ะ
ถามว่ามันคืออะไร
ตำข้าวโพดไข่เค็ม
อืม
เป็นเมนูหลักนะคะ พื้นฐาน แล้วอันนี้ก็จะเป็นลาบหมู
อืม
เดี๋ยวจะดูว่าสีซีดๆอย่างเนี้ยนะรสชาติมันเป็นยังไง
นี่อะไร
อันนี้เป็นคอหมูย่างค่ะ
อืม
แล้วอันนี้เป็น
มีสามชั้น
สามชั้นย่างสามชั้นตรงไหนวะ
นี่
แล้วนั้นเป็นไก่ย่าง
ปลา
แล้วก็ต้มเล้งค่ะ
อืม
แล้วก็อันนี้ อยากกินส่วนตัวเป็นคั่วไก่นะคะ
อืม
ที่แนะนำมาทั้งหมดกินคั่วไก่ก่อน ปลาหมึกค่ะ หมึกนะหมึก คั่วไก่ไม่ปรุง อร่อย คั่วไก่60 บาทนะ แล้วก็หอมกลิ่นกระทะด้วย ที่ได้ยินเสียงนี่ไม่ใช่การเล่นตลกแต่อย่างใดนะคะ
เอ
เราไม่ได้จ้างใครมา
เอฟเฟกต์
มันเป็นเอฟเฟกต์ที่เขามาเราดูเบื้องหลังการถ่ายทำแล้ว รู้สึกทนไม่ได้
เขาอิจฉานะดูใส่กระปตาบะคำสิอ้าม
อันนี้เป็นน้ำข้าวโพดนะคะ
อย่าทิศสาธิตหมดเนี่ย
ไม่เอาโทรศัพท์เข้าไปในคอเลย
แต่มันไม่เอาช้อนไปกินน้ำมันด้วย พ่อไม่ได้กินน้ำ
เป็นคนเน้นกินเนื้อไม่เน้นกินน้ำ อันนี้เป็นคอหมูย่างนะคะ
กินน้ำจิ้มด้วย
ยาวจัง
คอหมูดี
อืม
อันนี้เป็นสามชั้นย่าง ในความรู้สึกสามชั้นก็คือมาเป็นแผ่นๆเหมือนกินอาหารเกาหลีอะไรเงี้ย สามชั้นย่างก็ดี
สองอย่าง
อันนี้
ไก่
ไก่ย่าง ไก่ย่างนี่ให้มาครึ่งตัวเลยนะเต็มๆ
อืม
แล้วก็มีน้ำจิ้มแจ่วเบี่ยงมาหน่อยสิคะคุณแม่ แม่ผัวบอกว่ากินเร็วๆกูจะกินแล้ว ถ่ายเร็วๆ หมูไก่ย่างมาร้อนๆเลยอะ ร้อนอะ จิ้มแจ่วนะคะ ไก่ย่างนะ
ยังไง
ข้าวหมูย่างเนื้อสามชั้นย่างไก่ย่าง
อืม
ชนะเลย
วาง
ส่วนอันนี้เป็นต้มแซ่บ
ต้มเล้งเนี่ย
ผมเล้ง
ต้มเล้งต้มเล้งต้มเล้ง
อ๋อเป็นต้มเล้งนะคะ เดี๋ยวนี้เนื้อไม่สั่งเนื้อหมูไม่กินแล้วนะ
กินกระดูก
กินกระดูกแล้ว
ทำไมไม่เอากระดูกมาด้วย
มันก็อร่อยนะ
เล้งอร่อย
ชื่นใจ เดี๋ยวขอมาชิมตำถาดสักหน่อยเดี๋ยวเขาจะน้อยใจ อันนี้เป็นส้มตำถาดนะคะ ก็จะเป็นตำซั่ว แล้วก็จะมีขนมจีน แม่ผัวบอกว่าเอ๊ะทำไมไม่คลุกล่ะ บอกเขาก็คลุกตอนถ่ายทำสิคะเขาจะไปคลุกทำไมตอนยังไม่ถ่าย ก็จะเป็นตามนี้ อุ้ย ขอโทษขอโทษ กินได้เลยค่ะ ไม่ต้องรอ
อืม
มากัน5 คนตัก10 อย่าง อันนี้ลาบหมูนะคะ
อืม ผิด
ร้านซุปเปอร์แซ่บนะคะ
อืม
ราชวัตร ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมกินทุกที่ขี้ทุกปั๊มนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
กินทุกที่ขี้ทุกปั๊ม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ปึ๊บ